My story 僕が唯一僕であるための誓いのような決意のような想いといつも生きていた。
เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆผู้ติดตามทุกคนนะครับแล้วก็ขอสวัสดีแฟนๆจากการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำข้อมูลตัวละครจากการ์ตูนเรื่องโบคุโนะฮีโร่กันและตัวละครที่เราจะมาทำกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของฮีโร่ก็คือนักเรียนห้อง หนึ่ง เอ โทโดโรกิโชโตะหรือว่าลูกชายของ Endeavor Hero Number One ในปัจจุบันนะครับผมก็สืบเนื่องมาจากสถานการณ์ช่วงนี้ตัวโทโดโรกิเนี่ยค่อนข้างจะมีบทบาทที่น้อยมากๆนะฮะแบบแทบจะไม่ได้โผล่หน้าโผล่ตาออกมาให้เราเห็นแบบแทบจะยี่สิบกว่าตอนเดียวแล้วอะก็เลยคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะคิดถึงตัวละครตัวนี้กันนะครับก็เลยหยิบขึ้นมาทำกันในวันนี้นะครับผมโอเคครับแล้วก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูเรื่องราวต่างๆของตัวโทโดโรกินะครับผมก็ต้องขอบอกเหมือนกับทุกๆคลิปนะครับว่าเนื้อหาเนี่ยมันมีการ spoil ใครเป็นสายดูอนิเมะแล้วไม่อยากโดน spoil ก็กดปิดคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยไม่ซีเรียสกับการ spoil เดี๋ยวเราเนี่ยก็เข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับโอเคไปกันเลยครับถ้าเราพูดถึงตัวละครอย่างโทโดโรกิโชโตะทุกคนภายในเรื่องเนี่ยก็จะนึกถึงเด็กที่เกิดมามีเพียบพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นฐานะทางบ้านชื่อเสียงของพ่อที่เป็นฮีโร่อันดับหนึ่งในปัจจุบันหรือไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาที่มันหล่อเท่นะครับแล้วก็มีอัตลักษณ์ที่แบบพิเศษกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะฮะก็เอาง่ายๆนะครับก็คือเป็นเด็กที่เกิดมา perfect เพียบพร้อมทุกอย่างนะครับผมแต่ว่าไอความเพียบพร้อมของตัวโทโดโรกิเนี่ยมันก็ต้องแลกมากับอะไรหลายๆอย่างนะครับที่คนส่วนใหญ่เนี่ยมักไม่รู้กันอันนี้ผมพูดถึงคนภายในเรื่องนะครับไม่ใช่คนดูนะเพราะว่าคนดูส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่าโทโดโรกิเนี่ยเขาเจออะไรมาบ้างโดยตั้งแต่โทโดโรกิเขาเกิดมาเขาเนี่ยก็เป็นเด็กที่ถูกเลี้ยงมาโดยคุณพ่อนะครับอย่างเอนเดเวอร์ก็เหมือนเป็นเด็กที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นเครื่องมือของเอนเดเวอร์นะฮะเพราะว่าเอนเดเวอร์เนี่ยเขามีความฝันนะครับก็คืออยากจะเป็นฮีโร่ที่เหนือกว่าออไมแต่ว่าตัวเอนเดเวอร์เนี่ยเขาก็ทำไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าออไมเนี่ยอยู่ไกลเกินไปอยู่สูงเกินไปอะไรประมาณนี้นะฮะก็เลยทำให้เอนเดเวอร์เนี่ยเขาคิดค้นหาวิธีนะครับที่จะทำให้สายเลือดของเขาเนี่ยเหนือกว่าออไมให้ได้นั่นจึงทำให้เอนเดเวอร์เนี่ยเขาใช้ชื่อเสียงเงินทองของตัวเองนะครับไปบังคับผู้หญิงคนนึงมาแต่งงานด้วยซึ่งผู้หญิงคนที่เอนเดเวอร์เลือกมาเนี่ยก็เป็นสาวสวยนะครับที่มีอัตลักษณ์สายน้ำแข็งโดยบริสุทธิ์ก็คือเอนเดเวอร์เนี่ยเขาเป็นชายที่มีพลังไฟโดยบริสุทธิ์นะฮะเอนเดเวอร์เนี่ยเขาก็เลยหวังว่า เขาจะสร้างเด็กขึ้นมาคนหนึ่งนะครับเพื่อใช้เป็นตัวแทนของตัวเองในการก้าวข้ามเหนือออไมขึ้นไปนะครับผมโดยวิธีที่ Endeavor เลือกใช้เนี่ยเขาจะมีชื่อเรียกกันนะครับว่าอัตลักษณ์สมรสก็คือพ่อมีอัตลักษณ์หนึ่งอย่างแม่มีอัตลักษณ์หนึ่งอย่างพอมารวมด้วยกันแล้วเนี่ยลูกนะครับก็จะเกิดมาพร้อมกับอัตลักษณ์ของทั้งพ่อและแม่อยู่ในตัวคนเดียวแต่เงื่อนไขเนี่ยมันก็น่าจะมีนะครับก็คือพ่อและแม่เนี่ยต้องเป็นอัตลักษณ์สายบริสุทธิ์เท่านั้นลูกเนี่ยถึงจะเกิดมาพร้อมกับอัตลักษณ์ของทั้งพ่อและแม่โดยสมบูรณ์แบบเหมือนกับตัวโทโดโรกินะครับผมแต่ว่านะครับมันก็ไม่ใช่ว่าจะทำกันได้ง่ายๆนะครับไออัตลักษณ์สมรสเนี่ยเพราะว่ากว่าที่ Endeavor เนี่ยเขาจะทำสำเร็จนะครับเขาก็ทำล้มเหลวมาแล้วถึงสามครั้งนะฮะกว่าจะมาสำเร็จโดยสมบูรณ์ที่คนที่สี่อย่างโทโดโรกิโชโตะนะครับผมโดยโทโดโรกินะครับเขาเนี่ยจะมีพี่น้องทั้งหมดสี่คนโดยคนโตเนี่ยเป็นพี่สาวนะครับที่มีชื่อว่าโทโดโรกิฟุยุมิรองลงมาก็จะเป็นพี่ชายคนโตที่หายสาบสูญไปนะครับที่มีชื่อว่าโทโดโรกิโทยะและคนรองลงมาอีกก็จะมีชื่อว่าโทโดโรกินัสึโอะและคนสุดท้ายนะครับก็คือโทโดโรกิโชโตะของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งโทโดโรกินะครับเขาเนี่ยก็เป็นลูกชายนะครับแบบว่าหัวแก้วหัวแหวนของ Endeavor เลยเพราะว่าโทโดโรกิเนี่ยเขาเป็นผลงานชิ้นเอกของ Endeavor ตั้งแต่เด็กเนี่ยโทโดโรกิเขาจะถูก Endeavor ห้ามไว้นะครับไม่ให้ไปเล่นกับพวกพี่ๆเพราะว่า Endeavor เนี่ยบอกไว้นะครับว่าโทโดโรกิเนี่ยเป็นเด็กที่อยู่คนละโลกกับเด็กพวกนั้นก็เลยทำให้ในวัยเด็กโทโดโรกิเนี่ยเขาไม่มีโอกาสไปเล่นกับเด็กคนอื่นๆเลยนะฮะเพราะว่าต้องอยู่บ้านฝึกใช้อัตลักษณ์กับ Endeavor นะครับผมมันก็เลยส่งผลนะครับให้ในตอนโตเนี่ยโทโดโรกิเขาเป็นเด็กที่เข้าสังคมไม่ค่อยได้นะครับแบบว่าพูดจาก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะแบบชอบทำหน้าบึ้งตึงพูดถามคำตอบคำอะไรประมาณนี้นะครับและที่มาของแผลเป็นบนหน้าของตัวโทโดโรกินะครับมันเนี่ยก็มาจากคุณแม่ของเขาตกใจและได้ทำการสาดน้ำร้อนใส่หน้าของโทโดโรกิซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันก็จะมีประมาณว่าโทโดโรกิเนี่ยไปเห็นแม่ของเขานะครับคุยโทรศัพท์กับคุณยายประมาณว่ากลัวซีกซ้ายของโทโดโรกินะครับเพราะว่านับวันซีกซ้ายของโทโดโรกิเนี่ยมันยิ่งดูน่ารังเกียจเหมือนกับเอนเดเวอร์ขึ้นไปทุกทีและโทโดโรกิเนี่ยก็ไปเห็นเข้าพอดีนะครับเลยทำให้แม่ของเขาเนี่ยตกใจเป็นอย่างมากและได้ทำการหยิบกาน้ำร้อนที่ต้มเดือดนะครับสาดเข้าไปที่ใบหน้าของโทโดโรกิอย่างจังเลยทำให้ใบหน้าซีกซ้ายของโทโดโรกิเนี่ยเป็นแผลเป็นจนมาถึงทุกวันนี้นั่นเองนะครับผมและหลังจากนั้นนะครับคุณแม่ของโทโดโรกิเนี่ยก็ถูก Endeavor จัดการนะครับเพราะว่ามาทำลายผลงานชิ้นเอกของเขาแล้วก็ถูก Endeavor จับส่งไปอยู่โรงพยาบาลนับแต่วันนั้นเป็นต้นไปนะครับและหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับก็เลยทำให้ตัวโทโดโรกิเนี่ยเขาเกลียดตัว Endeavor เป็นอย่างมากเพราะว่าโทโดโรกิเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เออชอบอยู่กับแม่นะครับเวลาเขาเนี่ยได้อยู่กับแม่เขาเนี่ยจะมีความสุขเพราะว่าตอนอยู่กับ Endeavor ก็ซ้อมต่อสู้ทุกวันนะฮะไม่ได้ทำอะไรเลยโทโดโรกิเนี่ยเขาเลยคิดว่าที่แม่เขาเนี่ยเป็นแบบนั้นก็เพราะว่า Endeavor นะครับคอยสั่งสอนเขาคอยแบบว่าเลี้ยงดูเขาให้เหมือนกับ Endeavor แม่เนี่ยก็เลยเกลียดเขานะฮะและหลังจากวันนั้นเป็นต้นไปนะครับโทโดโรกิเนี่ยเขาก็ได้ปณิญาณตนกับตัวเองไว้ว่า เขาจะไม่ใช้พลังไฟของ Endeavor ในการต่อสู้ เพื่อเป็นการตอกหน้าพ่ออย่าง Endeavor นะครับว่าต่อให้เขาเนี่ยไม่ใช้พลังของ Endeavor เขาเนี่ยก็สามารถเป็นสุดยอดฮีโร่ได้ แต่ว่านะครับในการแข่งขันการต่อสู้ระหว่างโทโดโรกิกับมิโดริยะในงานกีฬาโรงเรียน ยู เอ เนี่ยโทโดโรกิเนี่ยเขาก็ได้ใช้ไฟนะครับในการต่อสู้กับมิโดริยะ เพราะว่ามิโดริยะเนี่ยได้บอกกับโทโดโรกิไปนะครับว่าพลังนั้นน่ะมันเป็นพลังของนาย มันไม่ใช่พลังของใครทั้งสิ้น ก็เหมือนเป็นการพูดเตือนสติโทโดโรกินะครับว่าพลังเนี่ยมันเป็นพลังของนาย มันไม่ใช่ของ Endeavor ทำไมนายถึงไม่ใช้มันอะไรประมาณนี้นะครับผม และหลังจากนั้นก็เลยทำให้โทโดโรกิเนี่ยเหมือนจะปลดล็อกนะฮะในการใช้พลังซีกซ้ายของ Endeavor และเขาเนี่ยก็ได้เข้าไปเยี่ยมคุณแม่ที่โรงพยาบาลนะครับ และคุณแม่เนี่ยก็ได้บอกมาว่าลูกอยากเป็นฮีโร่ใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นก็ใช้มันเลย เพราะว่านี่มันเป็นพลังของลูกอะไรประมาณนี้นะครับ พูดเหมือนกับมิโดริยะเลย ก็เลยทำให้นับแต่นั้นเป็นต้นมาโทโดโรกิเนี่ยเขาก็ใช้พลังไฟนะครับจนมาถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับผม แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้เลิกเกลียด Endeavor นะ เขาเนี่ยก็ยังเกลียดอยู่ แต่ว่าอาจจะน้อยกว่าแต่ก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงหลังเนี่ย Endeavor เขาก็เริ่มปรับตัวเข้าหาครอบครัวแล้วนะฮะ แต่ว่าก็ต้องยังพิสูจน์ตัวเองอีกเยอะนะครับ เพราะว่ามาซึโอะกับโทโดโรกิเนี่ยก็ยัง anti Endeavor อยู่นะครับ มีแค่พี่สาวเนี่ยที่พยายามทำให้ทุกคนเนี่ยกลับมาคุยกันได้นะครับ เพราะว่าเธอเนี่ยมีความฝันว่าอยากให้ครอบครัวนะครับกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนกับครอบครัวอื่นๆนั่นเองนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราว story ของโทโดโรกินะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่มี story แบบว่าปูมาดีที่สุดแล้วนะฮะในเรื่องนี้ก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปนะครับว่าครอบครัวของโทโดโรกิเนี่ยจะกลับมาลงรอยเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนกับครอบครัวอื่นๆได้หรือเปล่านะฮะก็มารอดูกันต่อไปนะครับโอเคครับและต่อมาเราก็จะมาดูพลังนะครับความสามารถต่างๆของโทโดโรกินะฮะว่าเขาเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง โดยอัตลักษณ์ของโทโดโรกินะครับก็คือข้างซ้ายเนี่ยเป็นไฟนะครับส่วนข้างขวาเนี่ยก็เป็นน้ำแข็ง ซึ่งวิธีการใช้เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วเนาะว่าข้างนึงเนี่ยปล่อยไฟได้ส่วนข้างนึงเนี่ยก็ปล่อยน้ำแข็งได้ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะเป็นอัตลักษณ์ที่ค่อนข้างจะ perfect มากๆเลยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดข้างนึงเนี่ยปล่อยน้ำแข็งจนตัวเย็นเกินไปนะฮะก็ใช้อีกข้างนึงเนี่ยมาปล่อยไฟนะครับเพื่อให้อุณหภูมิเนี่ยมันกลับมาเป็นปกตินะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นอัตลักษณ์ที่สามารถใช้ได้แทบจะไม่มีขีดจำกัดเลยนะก็ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไม Endeavor เนี่ยเขาถึงมั่นอกมั่นใจในพลังนี้มากๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดฝึกฝนดีๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะติดหนึ่งในสามของอัตลักษณ์ที่โหดที่สุดในเรื่องของ My Hero แน่นอนนะครับซึ่งจากที่เราเนี่ยเห็นโทโดโรกิปรากฏตัวออกมาครั้งแรกเลยนะครับเราเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าโทโดโรกิเนี่ยเขาเป็นเด็กที่สามารถควบคุมอัตลักษณ์ได้ดีที่สุดแล้วนะครับในปีหนึ่งเพราะว่าเขาเนี่ยก็ถูกฝึกให้ใช้พลังมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมก็เลยทำให้ช่วงแรกๆเนี่ยโทโดโรกินะครับเขาเนี่ยเหมือนจะนำเพื่อนๆในห้องไปประมาณสิบเก้าได้แต่ว่าโทโดโรกิเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ ช่วงหลังๆเนี่ยเขาค่อนข้างจะเหมือนโดน nerf นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องบทบาทนะครับที่น้อยลงแล้วก็เรื่องพลังนะครับที่แบบว่าโดนเดกุกับบาคุโกเนี่ยแซงไปแล้วเพราะว่าเขาเนี่ยเหมือนจะแบบลังเลนะครับว่าจะให้เอนเดเวอร์สอนดีไหมสอนดีไม่สอนดีก็มัวแต่ลังเลเรื่องพวกนี้นะครับก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่พัฒนาไปได้เท่าที่ควรนะฮะแต่ว่าถ้าถามว่าโทโดโรกิเนี่ยยังเก่งอยู่ไหมก็ต้องบอกนะครับว่ายังเก่งเหมือนเดิมยังติดหนึ่งในสามของห้อง A เหมือนเดิมแฟนๆโทโดโรกิเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าโทโดเนี่ยจะโดน nerf จนแบบว่าบทหายไปเลยหรือเปล่าผมคิดว่าไม่น่าจะถึงขนาดนั้นนะครับน่าจะมีบทบาทสำคัญแน่นอนในอนาคตผมคิดว่าโทโดโรกิเนี่ยน่าจะมีบทบาทสำคัญนะครับในการเปิดเผยตัวตนจริงๆของดาบิปมของโทยะเอนเดเวอร์ครอบครัวโทโดโรกิก็น่าจะเป็นช่วงประมาณนั้นแหละครับที่โทโดโรกิเนี่ยจะได้เป็นตัวเอกนะครับผมโอเคครับแล้วต่อมาเราก็จะมาดูเกร็ดเสริมข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับของตัวโทโดโรกิโดยโทโดโรกินะครับเกิดวันที่ สิบเอ็ด มกราคมปัจจุบันอายุ สิบหก ปี ส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรกรุ๊ปเลือด โอ บ้านเกิดอยู่ใกล้เมืองชิซึโอกะ ส่วนของที่ชอบนะครับก็คือโซบะเย็น โดยการปรากฏตัวครั้งแรกของโทโดโรกินะครับก็จะเป็นในมังงะตอนที่ หก ส่วนในอนิเมะเนี่ยก็จะเป็นซีซั่นที่ หนึ่ง ตอนที่ ห้า และโทโดโรกินะครับเขาเนี่ยเป็นนักเรียนโควต้าที่ไม่ต้องสอบเข้าเหมือนกับพวกเดกุนะฮะแต่ว่าต้องไปสอบสำหรับพวกนักเรียนโควต้าต่างหากนะครับผมโอเคครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลตัวละครของโทโดโรกิโชโตะถ้าขาดตกบกพร่องประการใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ด้วยนะครับก็ทำให้แล้วนะครับสำหรับข้อมูลตัวละครของโทโดโรกิถ้าอยากให้ผมเนี่ยทำตัวละครตัวไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับและสำหรับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ผมเนี่ยก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับและถ้าหากมีข้อมูลตรงไหนเนี่ยผิดพลาดประการใดหรือว่าผมเนี่ยตกหล่นไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะสำหรับในวันนี้นะครับผมเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้สวัสดีครับ